ครับนี่ครับจุดทอดนิ้วให้มึงครับพี่น้อง กำลังพาเจอครับพี่น้องอาจารย์น้องสายพินครับพี่น้อง
โอ้ยของข่อยมีสองลำสามล่างคุณ
น้องสายพิน
นั่งนั่งนั่งไป
หมวยดีวะ น้องสายพิน
เป็นไทย
ผมบอกนี่บอกเงี้ยสเปล่าเดี๋ยวกูอยากมึงแค่ลอยเดี๋ยวเอาที
ใหญ่ยาวสปา
เดี๋ยวลอยเพียงๆเลยมึง
ครับกลับมาทอดนิ้วครับอาจารย์น้องสายพิน
สามบางร้อยห้าสิบสาม
บางแรกครับพี่น้องที่เป็นยังไงครับพี่น้อง
สามบางร้อย
แป้งบ่ ผมแม่นถือเขาปลาหรอบ่แป้ง
ขี้ดินคุณ
เอามาเบิ่ง
อยู่เอาแป้งมึงเปียกบน
ผงยังเสียมันบ่
นั่นเป็นก่อน
โอ้ยห่านี่
เปียกบ่
เปลือก
กูนึกว่ามันอยู่ในถุงไม่บ่เปียก
โอ้ยนายจูนายจูดช่วงนี้พอดีฝนเศร้าตกนี่ ว่า
หาก็พูดเขียวหมากกูนี่
ว่าเปิดพอดีเลยนี่ ช่วงนี้ตัวไป
แต่ไม่ผิดไม่นะไปบูมนั่นดิ
ตาดักกู
โอ้หนีไม่ได้เงินได้บังไฟเดี๋ยวนี้
บ่าเลยมันเอามาตรงพันหา
มึงพันหนึ่งกูมา
เงินเพิ่นหาร้อยเจ้าสิตัวตาเห็นหลายโอ้ย
ไม่ลอยเศร้ากัน
เฮ้ยมันหามาสองสามร้อย
โอ้ยสองสองร้อยสามร้อยร้อยสามร้อย
ถ้าถ้าข่อยเป็นตำรวจข่อยจับเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้รอบแรกก็ว่าร้อยหนึ่ง
เลยพี่ก็ไม่ลอยเศร้าสักวัน
รอบแรกว่าร้อยเดียว
ได้ของบ้านค้าหลายบาทอยู่
พี่ก็ไม่ลอยยี่สิบ
เวลาก็เอามาซาบาททีละมันจะสิ
ไปประกาศ
ตัวบัง บังไอ้ตักหมอคือตามหน่อยนี่ กับบังเสียบกับบังหางเสียบสองบัง
เอ็ม นอกนั้นก็เสีย
ของแปะบ่จูบ
แปะ
อันให้มาอย่างดีบ่
อ่า
ย
อดได้หรือ
อันให้บ่
บ่เนี่ยเป็นกัน อันไม่เล็ก
แม่เล็กว่ะ
เกมมึงต้องอ่านแม่เล็กสากูอ่ะ
เอ้ยดูอยู่ว่าเอ้ย
อันนี้กูว่าแม่แม่เล็กกูนะ แม่เล็ก เห็นแนวไหน
เรียกว่าแม่สี โอ้ผมเป็นเลสไลเดอร์ยังไปกินก๋วยเตี๋ยวกินยังทาก็ได้
ครับเยี่ยมต่อแล้วครับ แม่น้ำ
อ่า
ดูครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง
จูดตัวเป็นยังไง เนี่ยอยู่วะ
อ้าว
บ่ต้องเอาเข้าไปคันว่าแล้วเลย เห็นมัน
เงา
ถึงบ่ละตอน
เอาละ
ทำเถอะเนาะพอเลย ไหลซะเนาะ
พัดเสร็จแล้วขึ้นรถกลับบ้าน มองจูนะ
อี
นี่ล้มรวยลูก
นี่ก็โหลดนั่นนะ
กระดาษว่า
เอาเอารถออกเรื่องเพิ่นขึ้นนี่เลยนี่
ก็เล่นกิน
เอารถออกในเกม
ล้มหมด สิบรองตัวนี้
เอารถออก
มันว่าได้ แม่แมวมันหนี้ไปไหนแล้ว
ครับทีมงานของสายพินจวด
ออกมาเนี่ย
ไอ้นี่รวมนี่
มาเลย
มามาจับนี่ ถึงทางแล้วครับ เอา พอดี น้องสายพิน
พันนอจะน่าสามร้อย
เห็นเพิ่นยืดสัตว์ เห็นคอสองบ่
มาเล่นหลายดอกเด่นเพราะเป็นกระไซเสียน มันมีเสียนเหรียญ
นั่นนี่พี่เรื่องเลี้ยอยู่คนเดียว ไปต่อต่อสายไฟ
ญาติทั้งไต่มันอ่ะ อู้ อึ้งลืมขนาด
ก็ก็คิดเที่ยง
เที่ยว
ฮะ
เรียกปากไปถาม
ห้าผ่านบอกไปเรื่อยไร บานมวยแห้งเตียวจากบาทเลยเออ บานมวยแห้งแล้วมึงถึง
เอาไปเห็นเยอะเปล่าอย่างนั้น
ทะเลบอกไปเรื่อยเออไปดิ
กูตีนมองว่ะ ไปเดี๋ยว
เออ ขอบเงินขอข้ามมาได้บาท โอ้ยข้างที่ต้นเตียนเถอะเนาะ
ดึงเสียงดึงพุ่นละ
เอาสีเชือกดึงไว้เนาะ ดาบข้างไปเลย ให้ผู้ใดจะไปไปซ่องกล้อง
คุณเอกกรรมการ การ
ซ่องได้เหรอร้านนี้อากาศดีเหรอ
สามร้อยอันคนละร้อยบ่
จับข้างไว้
นี่ที่ไหนเอาเลยเนาะ
บ่ได้
เออเออ
จับอยู่
มันสิไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมองนั่งดีๆก่อน
บ่งไฟลาวครับพี่น้อง จับหางจูด
จับผ่านไว้
เป็กว่า
สาม สองหนึ่งไป โอ้ขึ้นไงบางไงขึ้นไงครับพี่น้องเออ โอ้ย เห็นชัดเจนโคโล บางไง ผ่าน ผ่านสูงเลยนี่สูงเลยชัดเจน สูงมากๆเห็นนี่ เห็นมันใหญ่บางใหญ่มันไม่ของไฟของหุ่น ชัดเจนกล้องสองโตเห็น นะครับกล้องเห็นนะครับพี่น้อง ดีอยู่ครับ ผ่านแล้วนอนแล้ว
ไฟทางหอนะ
เอาไปน้ำนี่ห่านนอนไว้ก็ได้ บัว
มันมันถือเอาห่างไปหลัง
ไฟไหน
โอ้ยจีบไว้ดีละห่าน
หานี่หานอนเว้ย จะไปหาเนื้อพอ
แสดงเขาไม่ถึงก็ปะ
บ่จะได้กวนหน้าบ่
เอ
สองมือก็บ่เลี้ยวนั่น
แต่ไปนั่งเรื่อยๆได้
ชัดเจนตลอดกรรมการครับผมไปไกลๆกรรมการครับพี่น้อง แล้วไม่ต้องเก็บมาห้าสิบบาท
กล่องเนี่ยบ่เห็นสู่ตาเปล่าบ่ได้
อ่า
ไปเลย ร้อยยี่สิบพัน
ดำดำพื้นดำดำนี่นะ
แบบ แบบนอน
นี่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  เจ้าเห็นบ่นี่
อยู่ในฝาเท่าๆนั่น
เนี่ยบอกเนี่ยบอก
เท้า
เรียนเขา
ลงมามองแจ้งแจ้ง
มามาแจ้งๆหน่อย
โอ้ปวดแขนนี่อ่านี่บ่เนี่ย
เจนตลอด
ตลอด เห็นบ่
เมื่อกี้ของขออภัยครับของกัดที่เมื่อกี้
แจ้งแจ้งอีกนั่น
นั่นน่ะนั่นน่ะโยแจ้งกันมองไล่ๆคือกูอยู่นี่
เห็นละ
นี่นี่นี่ไล่ๆอยู่กลุ่ม
มาเรื่อยมองแจ้งอะไร
แจ้ง
ร้อยหกไปเผื่อไป
แจ้งออกมาหาหลวงปุ๋ยปุ๋ยเท่าอันดังสิ
มาเรื่อย
ติดตลอด
เห็นบ่นั่นน่ะ
อันนั้นไล่ๆน่ะฝาตัดน่ะเห็นบ่
อ่านี่มองแจ้งแจ้ง
แจ้ง
ร้อยแปดสิบผ่านไป
เห็นบ่เย็นนี่
เย็น
เห็นบ่อันฝาเป็นทางน่ะเจ้าเนี่ยไปฝาเป็นทางมองแจ้งลัดลัดฝาเป็นทาง
มา
เห็นแต่บ่เดี๋ยวบ่ม
ลงมา อ่า
เห็นกับ มันเป็นไดกระแทก
เห็น
นั่นลงมานี่
นั่น
รถอัดเกียนเอามาขาวๆมาเอียนเห็นขาวๆน่ะเห็นว่านั่น ขาวตัวล่างนั่นขาวตัวล่างนั่น
โตโตเป็นสินล่างเลยเห็นบ่น่ะ
ร้อยเก้าสิบพันไป
สองแล้วปะ
สองบ่เออสองร้อยสองร้อยสิบ
ไพ่นั่นนี่มันแนมมันแนมยากว่าเขาว่านอกเทียนเนาะ
อ่าไปไม่สูงนี่
สูง วัดเอาเลยน่ะจะออกเรื่องไหนน่ะ
มันบ่มันบ่อ่อนนี่เนาะ
วีด
ว่าใช่
ตามพวกเขาจะว่า
สอง
สองร้อย
ยี่สิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบเจ็ดพี่น้อง